สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสบายดี FC ทุกท่าน บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือว่าอยู่ต่างประเทศมื้อนี้ก็พอๆกับช่องแม่ต้าอีกแล้วพี่น้องเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเอ๋ย เห็นอันแม่น้องเดือนกับบ่าวขวัญกับทีมงานเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ๋ย เพิ่นมาเหยียบแมงซอน แม่ต้ากำลังยินแต่แม่อ้อนว่าอ้าวว่าเบิ่งไปเบิ่งก่อนนะมันแม่นหรือบ่แม่นว่าซะ พี่น้องเอ๋ย เรือกำลังเหยียบอยู่พี่น้องเอ้ย อันว่าประมาณแหละไปจับถามเบิ่งเพิ่นก่อน ตา ตา เป็นจังใดมีอยู่ ฮะ อ้าว ป้า ด กำลังเหยียบอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ปาดปะลุง ปาดต้าน้องเดือนอะไรน้องเดือนติดยังอันนั้นน่ะ
เฮ้ย
นั่นหนาผ้าทางกับแมนเบาควันพี่น้องเอ้ยโอ้ คนว่าเหยียบแมงซอน
อย่ามาซ่อนปะลุงเอ้ย
โอ้ ทางแม่น้องเดือน น้องเดือน เมืองหันในใช้เอ็มแมงซอน
ได้น้อยหนึ่ง
แต่บหลายเนี่ยเอ้ย
โฮมกันบ่เดียวนี่นะ
บ่
มาเหยียบ ปาดถุงสอง
โอ้ยปะลุงได้หน่อย
น้องเดือนนี่ สองคนสามคน ของน้องมวยติ
เมื่อวานแม่น้องเดือนมาเหยียบขึ้นได้หลายเนาะแม่น้องเดือน เออ
สงสัยเหมื่อยมันเบิดละมั้ง
ทางไหน
<laughs> มันเบิดแล้วท่านบอกวัน
สงสัยเบิดป้าลุงเอ้ยสงสัยแม่ต้ามาเอาเบิดนั่นแหละ
ป้าตัวแม่น้องเดือนแม่นบ่แม่ตามาเบิดนะ <laughs> ว่านนี่แม่ตาบ่ได้มาน้ำจุเพิ่นใด มันสิ้นว่านนี่นะโอ้ย
ไปดิแม่สิไปแล้ว
มามื้อวาน
โอ้ยสิได้ขี่รถไปป่าแล้วบาดนี้
อืม เออเฮาก็ยังเหยียบอยู่จ้ะ
ไปเอาต้นไม้
<laughs>
ไปไปเหยียบกับแม่
โอ้ยจน ตาย
ลงมาเหยียบไม่ซ่อนนี่ไง
ฮะ
ลงมาเหยียบไม่ซ่อนนี่จ้ะวะ
แม่น
บ่ทันแล้วเฮา
บ่ทันแล้ว <laughs> จะมัวจัดการก่อนเราบ่ลุงบ่ทันแล้วว่าท่าน
น้องมวยจัดการแหละป้าลุงเอ้ย
มาทั้งลูกทั้งผัวเลยป่ะลูกเลย
พูด มาตั้งลูกตั้งผัวเมา
สินกับพาดป้าอยู่บุ
<laughs>
ป้าหดสินเลย
เสียฟ้าเอาถิ่นว่าท่าน ว่าไหน
เอาพากันกึ่งออกนะบอลใหม่มา
ว่าเหยียบแล้ว
บ่จะออกบ่
นี่
เอาออกบ่ดึงออกบ่
แม่หัวหันแล้วก็ได้หันบอลนึง
เออ
สูดเงี้ย
เหยียบไม่ใช่กะเก็บจนบ่ทันอยู่บ้าน
น่ะ ว่าแม่นลีแต่เฮ็ดซุเพิ่นเฮ็ดได้ขีบกับบักหลายๆเนาะ ว่าเลยนะ
เหยียบไม่ใช่กับบ่ขึ้น
ฮะ เหยียบไม่ใช่ก็บ่ขึ้นว่าซะ มันมีมันหักมันบ่แดดบ่จักเนาะจังใดวะ
มันหนาวมันบ่ขึ้นเด้
ชั้นติ แมงซ่อนก็มีกฎของมันบ่
แม่นแม่น มันแดดมันฮ้อน
<laughs> บ่ควันเราหูจักหัดกดแมงซ่อนปลุง
อันนี้มันหมดต้มเลย
แม่ต้าเราบ่ฮู้เลย เออ หักพายลุมนะกะข้าแม่นว่าเขาบ่มาเหยียบนั่นหลาย พายอันลุมบอนอีอ้อนนางอ้อนสิพาไปน่ะ
ลอยทางด้านนี้ลอย
หากแต่ว่าใกล้เติบแล้วพูนหางเงา
โต้พายตัวให้ไปสอนไปแล้วนะจ๊ะ
ใช่ เออเออก้นพาย แล้วมาสอนกับพาย
มาสอนแต่หลายปีปีแล้วปีก่อนนะมาสอนกับพ่อซ่า
เออฮะพูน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 
มาสอนกุ้งนะ อืม
พายตะลุ่มพุ่น พายตะลุ่มพุ่นต่อพายฮะบ่
อืมกุ้งมันคือสิลายนี่เนาะ
ก็มีดอกแม่สอนกะ
มีแหย่งอยู่
ฮะ
เออ
บ่ควันเนี่ย
ขนาดเลย
บ่ควันลอยบ่ไหวแหละ
อุ้ยบ่ไหวปะลุงเอ้ย
ยอม
บ่นึกเลยว่าสิหาแมงซ่อนยากขนาดนี้
เฮ
เห็นแต่ร้านเอาเมื่อ
้ย
คือกินแซ่บกินดีแท้ๆแม่นก็เลย
แซ่บบ่
ปันอีกเว้ย
มาลองเบิ่งกับเมียเมียกับผูกท้องจดปั้น
<laughs>
มากินชุ่มกันคือว่าแซ่บ
ว่าหลายคนเนาะ
เมียว่าคะแนนนี่โอ้ยบ่ไหวแล้วว่าซั่น
สมวยแก้สินถิ่ม
ปวดปวดแล้วเหอะเขาเปิดกับหมัก
<laughs>
สงสัย
กิน
จักสิคลอดยามใดปะลุงเอ้ย ท้องก็ลงเลย
ใกล้แล้วบ่
คิดว่าลูกสิออกข้าแมงซ่อนอยู่
อ้าว กัน
น้องข้านี่ก็น้องซ้อน
ก็ไปออกค่านี่ก็สิได้ซื้ออันอ้อละซ้อนพอแล้วหวาน
แม่น ได้ซื้อน้องซ่อนเลย
เออ น้องซ้อนคนสวยแล้วหวาน มาเหยียบแมงซ้อนกับบ่ได้
มวยเฮาบาด
ซ้ำแม่น้องเดือนตัวว่าเอามาโลดบาทนี่ อันมาเมื่อวานน่ะบักหลายๆน่ะมันขึ้นน้ำอีกเนาะ
อ้าวว่าว่าหลายหลายว่ะ
มา
มันเหยียบบ่อยากแตกอุ้ยตื่นนะมันจะควรเลย
โอ้ยเหยียบจะลอยมัน
ไปล้างเพื่อนเฮาก็ได้แล้ว
เนาะ
บ่นี่ล่ะสินะว่าเดี๋ยวว่าแต่สาดน้ำใส่เก็บ
โอ้ยจุบลงเลยฉันจวดๆลงเลย เออมันเลยสบายก็แล้ว บอกควันล่างวิธีล่างเพิ่น
หันใจคือจังไพ่ไหมเถอะ
สบายก็แล้ว อ้าวแม่น้องเดือน
ไปยังดอกสี่คนปะลูกเอ้ยเฮือนเฮา
เกิดยังกับบ่ฮู้หันใจสัมไพ่ไหมท้องว่าจ้ะ
เมื่อยปะลูก
เป็นหวัดบ่
เมียก็จดทิมสิน
เอ้าเมียจะทิมสิน <laughs> ใกล้ได้ดอกทิมสินบ่ได้ทิมผัว
แม่นมาถิ่มผัวนี่อุ้ยเนาะ
ตายโลด
ไว
ใช่ว่าเกิด
พี่น้องเอ้ยบ่าวขวัญ พาเมียเพิ่นมาเหยียบแมงซอนอยู่หน้า น้องอ้อนนี่แหละนะพาน้องอ้อนนี่แหละหน้าทิศหน้าแม่ต้า กับแม่น้องเดือนแล้วก็แม่เพิ่นแน่ แล้วก็มีอัน แม่ชาวจักจันแน่ ชาวสร้างฮะ แล้วก็มาเหยียบแมงซอนไปเลย นี่ก็สวนพ่อน้องอ้อนนั่นแหละ มักอื้อเพิ่นก็ล้างงามไปเลย มักอื้อ มักอื้อปลูกกำลังงามไปเลย สวนพ่อน้องอ้อนอันนี้เพิ่นใส่ปุ๋ยหมักพริก โอ้ นี่ยังสิไปบนใหม่ว่าซั่น เอ้ย สิไปน้องใหม่บ่ลุงเอ้ย พายตะท่องนี่บ่มีบ่นาย พายป้านี่ ฮะ เออ บ่มีว่าซั่น สิได้ลงพายลุ่มบ่ลุงเอ้ย แต่พายลุ่มก็จักมีบ่มีบ่ลงไปเบิ่ง เอาควันกับสามวยน่ะสิเมื่อก่อนว่าซั่น นี่ก็เต้าแม่น้องออน ควันตวดตวดอยู่แม่ตายังบ่ได้เห็ดเต้าเลยปะลุงเอ้ยยังบ่มีเวลา ยากน้ำลูก กะมิวแหละยังบ่ทันเศร้าคัก เลยยังบ่มีเวลาเฮ็ดหยังก็บ่มีจิตใจอยากเฮ็ดหยังเลยปะลุงเอ้ย ก็แม่ที่ซ่อนแม่น้องเดือนเพิ่นเออ เนี่ย ได้บ่หลายมื้อนี้เพิ่นก็ได้ เมื่อก่อนเพิ่นได้หลายพี่น้องเอ้ย มาซุ่มกันยังไงเนาะอยู่นี่เนาะ ป้านแม่น้องเดือน แม่น้องเดือนพักผ่อนนะ สะออน สะออนแห้งก็ได้หน่อย <laughs> สะออนเอาเบิดก่อนว่านี่ก็แม่น้องเดือนว่าจันบอกควันว่ะ
ว่านี่บ่ได้มา
ฮะเจ้าบ่ได้มาบ่วัน
เมื่อวานบ่เรียนดู
โอ้ย
นี่บ่แม่นบ่
วันนี้ วันศิล
เออเมื่อวาน
คุณท่านก่อยก็มานํแหละวัน
เสียงนั่นน่ะเปลี่ยนเลย
เอ้า ก็นั่นก่อยก็มานํแหละวันนี่นะเพราะว่าวันนี้วันศิลก็เลยบ่ได้มา
ขี่รถละหลาดไปเนาะ
โอ้ยขี่รถไปรถมันจังเพื่อจะย่างฮอด แม่น้องเดือนเสียงดีมื้อนี้บ่ลงไง
กินยาแล้วก็มา
กินยาแล้วก็มา
ทำนี่มือวานเนี่ยเอาแต่บ่เดียวเลยบ่เนาะ
อืม
จะเก็บบ่ทันอยู่ว่า
ตัวแหย่งไปนั่นไปสอน
นะ ข้างในแห้งกับบ่ได้น้ำซั่นมาเบิ่งก็ได้เอ้ย มันขึ้นว่าซั่นเด้อ
โอ้ยมวยเอ้ยสักซี่ก็แหลกก็เบื่อยมื้อนะมีแต่สำกัน
ใช่ ของใหญ่ซื่อๆบ่นั่น
ซ้ำแล้วแนวนี่
เอ อนี่นะ
เนาะอ่า
แม่นมันของน้อยมันของเจาะกว่าคุเนาะ
อืมหมูยังไปซ้ำหมูนะหมูปลากวางยังไกล
โอ้ยโอ้ย
ได้เยอะ
ว่าหมูปลากวางได้พี่น้องบ่ได้ว่าก้นขู่หมูกวาง
ได้เยอะจ้ะ โอ้นั่นแหละบ่เหยียบยืนอยู่พี่ได้มันก็ได้ยืนอยู่นี่
ท่านได้พื้นแล้วมันแนวนี้
มันได้หืนเลยจ้ะเรื่องเดือนหืนเลยอันแม่นจักจันหืนเลยเด้อ
ก็สร้างขึ้นแล้วว่าหมูปลากวางโลด
ปลาสร้างหืน บ่ได้ว่าเอาขู่ปลากว้างใช่บ่ ยังไรแน่ห้องเจ้าอ้อนกับห้องเจ้าหมวยให้กันหน่อย
ลอยกู
หน่อยก็
มาก่อนหมู่
มาก่อนหมู่บ่ ฮะ
มาตำหลังหมู
บอกมาพร้อมกันปะลุงไง
มาขึ้นมาก่อน
ไปได้นี่เขาในหัวเฮานี่ก็ได้เด่น
นี่เขาดีเลย
เออทีนี้มาฮอดคนจิกนี่ก็ลัดเลยนี่ลัดไปสทางตัวนั้น
แม่นี่ใครหัวนี่ออกเลย
บ้าพอจะตอกแล้วเออ และนี่เขาในหัวคนในขี่ลงเลย
เด้อแบกมันเด้อเฮ้ยเต้งค่ะลูกเต้ง
กุ้งแล้วตัวนี้
อันที่เราถึงโตเองสิย่างมาดอก
อ้าว โอ้ยไกลแล้วบ่แม่นพายนี่เลย
ขี่ไปหาเตี้ยนี่ก็ได้
มันสิไกลอันผู้เฒ่าก็สิลงติ
มาเลยพี่น้องเปลี่ยนเมนู โอ้ยเห็นว่ากะฮักกะลิบลงเดี๋ยวนี้ ฮือเลย มันยังสิท่านถึก
ทดลองเบิ่งก่อนบ่
โมมี่บ่ ฮะ โห
โอ้ยก็มักปลาสร้างนี่ก็ลิ้วโลดบ่ได้ลงถือคู่
<laughs> และใช้มีนะ
เด้นี่
น่ะจะตัวใหญ่ขนาด
อืมนั่นเด้
ลงนิดเดียวนี่
แม่น
ก็ถืออยู่เด้เนาะแป๊บเดียวนึง
แม่น
ยังน้องไว้น่ะเมื่อน่ะบ่
เมื่อก่อนแล้วบ่รู้ ไหนลงเม็ดเดียว
ไอ้ควันกับมันจะมวยเมื่อก่อนพบเมื่อก่อนทูกว่า
แม่
พายนี่บ่มีแมงซอน
หักซาแต่เก่านะแม่ต้ามาใส่ตุ้มนะมีอยู่ผายหั่นกุ้ง
แม่ไข่ป้าดิ
หาสอน แต่เก่าเข้ามาเหยียบไม้นี่เนาะ
แม่
หลายหนึ่ง
แม่
อันนี้มาหัว
แม่
ไปย่างตะพุ่นนี่ไปหลอกมันนี้นี่
แม่นก็บ่เลิกบ่ได้ดอกแท้นี่นะลงรถประมาณเพียงกขานั่นแหละ โอ้ แม่น้องเดือนญาติตูดเปียกว่าซั่น <laughs> ให้มันเปียกแล้วนะเฮ้ย โอ้ย แม่นตูดมันก็คือ อัน เดือน ตูดมันก็คือกันกับก้นนั่นแหละมันเปียกโลด โอ้ยอย่าไปใกล้ป้านพูน มันอยากเลิกอยู่ได้ทางนั้นนะ
ไปเอาได้
เออ
คอยสั้น
เออ
เปียกอาบน้ำก็เปียกสอดมันก็คือกัน
<laughs> มันก็คือกันนั่นแหละ
ปลาสร้างมาเว้าดอกเจ้าหน่อยเว้าเขาเสือลงมาทำแม่บัดสิว่าปลาสร้างกำลังสิว่าเปียกสอนนั่นได้กินได้กำลังสิว่า
กันเปียกอาบนี่น้ำซื่อๆอ่ะ
น้ำซื่อ
อ้าวจะได้เปลี่ยนละ จะได้เปลี่ยนภาษาแล้ว
ปลาสร้างมาไว้
เออมุนขับบนปลาหยานี่
เอาอีกเลยหมุนอีกเลย หมุนเป็นตะหมุนก็หมุนหมุนปะหยะอ่ะผมอ้าว
ด้าม
อ้าว
ด้ามเดี๋ยวนี้พี่ฮักนะ
ฮักแล้ว
อ้าตะ
ซาปุยหน้าไปสอนอยู่หวยก็บอกวันเนาะ
นี่
เปลี่ยนเมนูนี่คือแน่บ่เฮ้ย
ถือกะลีถือกะลีบาดเนี่ย
อืม
ลงเลิกนะ
อะไร
ลงเลิกนะสิถือค่ะวะ เนาะ
ฮะ
ห้ามกันจะมาหากันดูแล้วคะแนน
เอ๊ะ <laughs> มาแล้วนะบ่เป็นหยัง
เป็นฮอดแม่เฒ่าดอกคนเป็นฮอดกุ้งแม่น้อง
<laughs> พี่น้องเอ้ยน้องเดือนว่าไอ้หัวน่ะ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยกันเห็นกุ้งจังหวะจากมาหาแม่เฒ่าดู
ฮอดว่าซั่น
ข้าแม่นบ่บอกก็คือสิบ่ลงในเดียวนี่นะ
บ่อยากมาบ่
เออ
เก็บมวนบ่น้องนี่ มวนแห้งบ่
ป้าน่ะพอเท้าเลิศว่ะเฮ้ยถ้าตัวไม่ซ่อนเขาผาเหี่ยก็เฮ้ย ยอมเอาเลยผากอ่ะ
เลย อยากไปจอบอยู่เฮาก็อยากไปจอบร้านอยู่
ถือว่าแม่นนังดอก
เฮาก็คือเห็นนั่นแหละเฮาก็ดิ
ธรรมดาเด้อเฮ้ย
เศร้าหรือบ่เศร้านิ้วนะ
ใครแล้ว ท้องเสมอก็ได้มาแหละ
ตัวนี้หน่อยก็เก็บเอาให้เบิด
โอ้ย อย่าไว้ว่าบ้านเฮาบ่มีอยู่สะพังแม่น้องเดือนว่า
ลงไปบ่มีแล้ว
พี่น้องเอ้ยบ้านนี้แหละแม่น้องเดือนสิมาจอบแม่ต้าว่าซั่น
กินห้อยแม่เฒ่าดูอยู่
แม่ที่ห้อยแม่เฒ่าดูอยู่ว่าซั่นมาโลดบ่เป็นหยังคะแนนดูสอน
พอแล้วลูก เอาเป็นหนาหอนคุณเลยเฮ้ยจึงมาดู
เอาเป็นหน้าฮ้อนว่าซั่น
บ่ปานใด
มาเฮ้ยมาจากมาขึ้นแป้ แม่
เลาะไปแม่น ไปลงเลย สอนกุ้ง2 บาทเนาะ <coughs> ถืออยู่ดอกสำเนียงเนาะ
กระทึกหันแหละ
หากุ้งตัวใหญ่อยู่ได้พายตัวนี้ในปลา
อย่าเล่นน้ำเขา
สอน2 บาท
2 บาท
แม่น
2 บาทจอบ
แม่น
เขาสอนอยู่กับน้องนะเฮือนนะ2 บาทพอเลยค่ะ
แต่ที่แม่นแหละของมันวิทน้ำขึ้นกับกุ้งเต้นลงเด้ง
ก็ไม่ได้ซื้อไปปล่อยนะ
เออ
ของแม่น
แม่น้องเดือนสอน
ไผบ่คือบ่เคยเห็น
ได้ปรุงมาเนี่ยก็สมาพระควรแม่ตาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ปรุงคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระมาหับดูหับชมหลายๆช่องของแม่ตาเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสุขสุขคนอยู่ดีมีแฮง